อยากได้ผลใหญ่ๆติด mutation เยอะๆแบบนี้ทำไงดีวะโอ้โหเคยเป็นไหมครับแบบนี้เนี่ยถ้าทุกคนเคยเป็นเนี่ยคลิปนี้คือคำตอบของพวกคุณแล้วครับโอเคครับถ้าทุกคนเนี่ยมีปัญหาดังกล่าวนะครับอย่างที่ผมบอกมาในต้นคลิปคลิปนี้เนี่ยนะครับจะมาสอนวิธีการใช้แอป UgPhone นั่นเองนะครับซึ่ง UgPhone เนี่ยสามารถใช้ได้ตั้งแต่มือถือ Android iOS หรือว่าในคอมนะครับในคอมที่แบบมีแอป Desktop แล้วก็ในเว็บด้วยนะครับแบบไม่ต้องโหลดให้หนักเครื่องเลยนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอน AFK ในเกมนะครับแล้วก็ทำการสอนมาโครอะไรเล็กๆน้อยๆด้วยนะฮะทุกคนก็จะเป็นยังไงก่อนไปดูก็ฝากกดคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์คนละหนึ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็แนะนำให้ทุกคนนะครับเข้าลิงก์ตัวนี้เลยครับจะอยู่ในใต้คลิปผมนะตัวนี้เลยนะครับพอถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยคุณเนี่ยจะได้ส่วนลดด้วยนะครับทุกผู้ชมก็สามารถโหลดผ่าน Google Play หรือว่า Play Store ได้นะครับแล้วก็ถ้าใส่โค้ด BOMBER เนี่ยครับจะได้ส่วนลดด้วยนะครับสำหรับ Windows เจ็ด Windows แปด ก็ใช้ลิงก์ตัวนี้เลยนะฮะถ้า Windows สิบ สิบเอ็ด ก็ใช้ลิงก์ตัวนี้เข้าเหมือนกันเลยนะครับโอเคแต่ถ้าใครอยากเข้าแบบเว็บเหมือนผมก็ใช้ลิงก์ตัวนี้นะฮะทุกคนอ่ะโอเคครับอย่างแรกเนี่ยผมจะพาทุกคนเข้าลิงก์ตัวนี้อันแรกก่อนเลยนะนะครับวางลิงก์ไปปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งมานี่ครับหน้านี้นะอ่าขอเชิญทุกท่านมาเลือกในนี้นะครับคุณก็เลือกได้นะครับว่าจะ Google หรือว่าจะใช้เป็น Facebook นะครับก็ใช้ Google ก็เลือกไปนะครับแล้วก็เลือกอีเมลใส่เข้าไปนะครับ <coughs> โอเคอันนี้คือผมล็อกอินแล้วเนาะก็จะเข้าลิงก์เลยนะครับพอเข้ามาหน้าต่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับขั้นแรกก็คือวิธีการซื้อใช่ไหมให้ทุกคนมาตรงซื้อตรงนี้นะครับแล้วก็นี่นะครับมันจะมีหลากหลายอันเลยนะแพ็กเกจซึ่งผมแนะนำนะครับก็จะมีนี่ครับ เอ็ม วี ไอ พี นะครับนี่อันนี้ก็จะดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณราคาสองดอลถ้าใครไม่รู้ว่าสองดอลเท่าไหร่ก็คือลองพิมพ์ไปดูครับสองดอลเท่ากับกี่บาทไทยประมาณเก้าสิบหกบาทนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับมีให้เลือกหลากหลายวันเลยนะครับผมสำหรับเจ้าแอป UgPhone คืออะไรนะครับก็จะเป็นแอปคล้ายๆ Emulator จำลองครับเป็นแอปที่ว่าจะเปิดเครื่องให้เรายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับประมาณนี้นะซึ่งเกมที่เขาสนับสนุนอยู่ก็มีตามนี้เลยนะครับและในอนาคตเนี่ยจะมีอีกมากมายเลยนะฮะสเปคเครื่องเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะฮะแต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยน่าจะเป็นสักตัวนะฮะโอเคสมมติเราเลือกได้ใช่ไหมให้ทำการกดซื้อมาตรงนี้นะครับโอเคแล้วนี่นะครับเราก็จะทำการเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะจ่ายผ่านอะไรมีจ่ายผ่าน TrueMoney ก็กดไปครับแล้วก็กดจ่ายไปเลยนะครับมันก็จะไปให้เราเลยนะครับพอจ่ายเสร็จอะไรเสร็จก็ให้ไปที่อุปกรณ์ฮะพอกดไปแล้วเนี่ยอ่ะมันจะมีเครื่องให้เรานะอันนี้เห็นไหมระยะเวลาก็จะบอกผมประมาณนี้นะครับทางซ้ายก็จะเป็นเครื่องที่สองนะครับนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับอ่าก็วันนี้เรามาใช้เครื่องนี้กันในการเราต้องการกดคลิกไปเลยนะครับโอเคแล้วเราก็จะได้มานะครับเหมือนกับมือถือเครื่องหนึ่งเลยนะก็มี Play Store นะครับก็เข้าไปลงชื่อก่อนเลยอันดับแรกไว้ทีหลังนะครับแล้วก็ทำการอ่านี่ครับพิมพ์โหลดเลยครับผมจะโหลด Roblox มาก่อนนะครับอันดับแรกก็ติดตั้งไปครับนี่ครับแอป UgPhone นะครับโปรแกรมจำลอง Android ตัวนี้ก็สามารถโหลดได้นะครับนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับหน้าต่างใน Android นะทุกคนพอได้มาแล้วผมก็แนะนำให้โหลดอีกแอปหนึ่งก็คือแอปเอ่อแอป Auto Click นะครับโอเคก็แนะนำเป็นตัวนี้นะตัวนี้ดังเลยหรือว่าจะใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จทั้งสองอันแล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็เข้า Roblox เลยครับ โอเคครับ ในเมื่อทุกคนโหลดแอปสองแอปนี้มาแล้วใช่ไหม แล้วก็สมัครอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการเข้าไปที่ auto click ก่อนนะครับ นี่แล้วมันก็จะถามนะให้เรากดตกลง แล้วก็กดทำการเปิดอนุญาตนะครับ อนุญาตไปเลย โอเค จากนั้นก็เข้า Roblox เลยครับ แล้วก็เข้า map grow a garden เลยนะฮะ คือทุกคนจะเข้า map อื่นก็ได้นะ ในที่นี้ผมจะ AFK grow a garden เนาะครับจากนั้นเราก็รอครับ ประมาณนี้นะฮะ โอ้โห พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ โอเค ผมขออนุญาตปิดเสียงเกมก่อนแป๊บนึง อ่า โอเค ที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็ให้ทำการเปิดโปรแกรมก่อนเลยนะแป๊บนึง เปิด auto click ก่อนนะฮะ แล้วก็กดทำเป้าหมายหลายอันก็ได้นะ นี่แล้วก็จะได้มาใช่ไหมอ่าแล้วก็เข้าเกมใหม่ครับ เมื่อกี้ผมลืมกดเปิดนะ โอเค แล้วก็เข้าสู่เกมแล้วนะครับ มาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า จากนั้นนะครับให้เราไปที่
ร้านไอตีเล็กช็อปมีบริการกดรหัสต่างๆ และสุ่มสัตว์เลี้ยงใน Grow a Garden ในราคาที่ย่อมเยามากๆ และนอกนั้นเนี่ยยังมีของแบบอื่นอีกต่างๆ มากมาย ใครที่สนใจเนี่ยคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะจ๊ะ
อ่าสมมติผมจะ AFK ซื้อผลใช่ไหมผมก็ทำการกดมาที่ C นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ก่อนอ่าแป๊บนึงนะอันนี้เกมมันสอนเล่นนะแป๊บนึงอ่าโอเคผมก็กดตรงนี้นะฮะนี่จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับเอาละครับตอนนี้ก็มีผลใหม่เข้ามานะครับสองผลนี้นะมาซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อย่างแรกเรากดบวกตรงนี้มาก่อนนะครับอ่าแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือการที่เราจะซื้อของได้ใช่ไหมเราก็ต้องจิ้มตรงนี้ก่อนนะอ่าแล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมอ่าโอเค พอซื้อเสร็จก็ทำการจิ้มข้างบนแล้วก็นี่ใช่ไหมอ่ากดจิ้มปุ๊บมันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหลักการของมันนะโอเคงั้นเราจะมาทำเลยนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นแรกผมจะเอาปุ่มแรกวางไว้ตรงนี้ก่อนครับ พอกดเสร็จปุ๊บ อ่า โอเค ปุ่มที่สองก็เพิ่มมาเลยครับ ปุ่มสองมาอยู่ตรงสต็อกครับ จากนั้นปุ่มสามก็ไปตรงนี้ครับ อ่า มันจะเป็นข้างบนครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่า ลองกดดู มันจะต้องแก้นิดนึงครับ ตั้งมิลลิวิอาจจะตั้งเป็นวินาทีก็ได้ครับ แล้วก็ตั้งเป็นสักหนึ่งวิครับ ตั้งตามผมเลยก็ได้นะ นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจะได้ไหมอ่า ลอง ปึ๊บ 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 อ่า โอเค อันนี้ก็คือได้แล้วนะ แต่เหมือนมันจะมีบั๊กนิดนึงอ่ะ เราก็แก้ตรงนี้ก่อนแต่ผมทำเสร็จผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับว่ามันทำอะไรยังไง อ่ะ ชึบ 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 อ่า โอเค เดี๋ยวลองดูครับ กดหนึ่ง กดสอง ไม่ได้ กดสาม อ่า โอเค ถ้าทำอีกอันนึงก็กดบวกสี่ขึ้นไปครับ อ่า เห็นไหมได้แล้ว เห็นนะครับ ถ้าทำอีกนึง มันก็จะไปเรื่อยๆเลยครับ อ่า มันก็จะซื้อให้เรื่อยๆครับ มา ทีนี้เราก็ต้องทำปุ่มย้อนกลับครับ ก็เอาเป็นอันนี้นะฮะ ไอ้นี่นะจิ้มตามผมมาเลย อ่า มันก็จะเลื่อนลงมาให้แล้วนะ เราต้องปรับเวลาด้วยครับ ประมาณทุกๆ สักสิบ สักอะไรดี สักสิบวิก็ได้ครับ แล้วก็เลื่อนไปใหม่ครับ ไปเทสใหม่ เริ่มครับ นี่ครับ มันก็จะซื้อให้ครับ รอสามวิ เอ้ย รอสามหรือสิบวินี่แหละนะครับ เดี๋ยวมันก็จะปัดลงให้นะ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ ตามนี้เลยนะ มันก็จะเลื่อนให้ ผมน่าจะวางผิดนะครับแป๊บนึง อ่ะแล้วลองใหม่ นี่มันก็จะซื้อให้นะ ถ้ามันมีขายแล้วเรามีตังค์นะ อ่านี่ก็จะนี่ครับ เลื่อนกลับมาแล้ว โอเค ประมาณนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดู ชึบ นี่ซื้อปุ๊บ ปุ๊บ นี่นะฮะ นี่แล้วก็จะเลื่อนลงมาเห็นไหมอ่าเราก็จะทำการซื้ออีกรอบนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นไหมมันก็จะซื้อให้ อ่าเราก็ AFK ไว้เลยครับทีนี้ อันนี้คือผมตั้งให้มันซื้อถึงแค่ผล sugar นะ ถ้าเราจะตั้งอีกก็หน่วงเวลาไปครับ ประมาณเราถัดไปสักสิบก็ได้ครับ ไม่ใช่สิ เราจะต้องบวกอันนี้นะฮะ เออเนี่ยผมลืมนะบวกขึ้นไปอีกนะฮะ ก็เปลี่ยนเลขได้ไหม ไม่ได้อะถ้าเปลี่ยนไม่ได้ก็ลบ อุ้ยไม่ใช่ ให้ลบ นี่ใช่ไหม แล้วก็ลบอันนี้ออก ลบอันนี้ออกก่อน อ่า แล้วก็บวกเลขครับ บวกไปเลยครับ เราอยากได้กี่อัน แล้วก็ค่อยบวกอันนี้ต่อ แล้วก็ตั้งตามผมบอกเลยครับ พันห้าวิ วินาทีสักสามวิก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ เราลองดู ชิป อ่า Ember Lily อ่า Beanstalk Coco Pig แล้วก็เลื่อนเห็นไหมอ่า มันก็จะเลื่อนให้แล้วนะ ที่เหลือก็ปล่อย AFK ยาวเลยนะทุกคน นี่เห็นไหมมันก็จะซื้อให้เรานะครับ ถามว่า AFK นี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็คือหนึ่งเลยเราจะได้พืชผักผลไม้ให้เราเติบโตนะครับ แล้วก็จะมีการติดสถานะอะไรด้วยนะครับ ถ้ามันติดนะทุกคน อ่า นี่ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมปลูกปลูกให้ดูนะครับ นี่เราก็จะ AFK ไป แถมตัวนี้เนี่ย AFK ได้ยาวนานมากเลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผม AFK ทุกคนดูนะ อ่ะ แล้วก็มาเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ คือมันจะไม่หลุดแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีการคลิกหน้าจออยู่ตลอดนะ อ่ะ เราลองเล่นดู ปึ๊บ อ่า ซื้อ ซื้อครับ นี่ก็จะขึ้นไปตามจำนวน อ่า แล้วก็จะไหลลงมาครับ ประมาณนี้ ถ้ามันไหลไม่สุดก็ไปปรับหน่วงเวลาได้นะครับ นี่อาจจะปรับไปเป็นสัก สองพันห้าร้อย งี้ อ่า ก็ได้แล้วนะ ก็ อ่า ทำตามผมนะครับ ก็คือ อ่า เดี๋ยวผมสอนใหม่เลย อ่า เริ่มครับ เริ่มสอนจริงจัง โอเค อันดับแรกก็ให้เอาตัวนี้ตั้งไว้ประมาณตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะ กะเอาประมาณ เออ ประมาณนี้แหละนะครับ ดูละ มันน่าจะอยู่ประมาณ เดี๋ยวนึง อ่า มันจะอยู่ประมาณตรงตัวนี้นะครับ กดเสร็จปุ๊บ อ่า ก็จะมีตรงนี้ เราก็เพิ่มตรงนี้มา หนึ่งอันนะครับ จากนั้นก็เพิ่มอีกอันนึงนะครับ ก็คือเราเลือกลิงก์ข้างบนไว้ เอาไว้บนๆหน่อยๆนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลอง อ่า มันน่าจะได้แล้ว ลองเทสดูนะครับ ทีนี้ ปึ๊บ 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 อ่า โอเค อันนี้มันยังไม่ได้เพิ่มอีกอันนึงนะ อ่ะ ถ้าสมมติเราอยากให้มันถึงอีกผลหนึ่งก็เพิ่มไปจุดใกล้ๆกันนะ มันจะไปอีกผลหนึ่ง อ่า เห็นไหม มันจะไปชูก้านะฮะ ถามว่าถ้ามันเร็วเกินไปทำไงนะ ก็คือปรับเวลาเข้าไปปรับเวลาตรงนี้นะ เปลี่ยนจากมิลลิเป็นวิก็ได้ ไม่ก็เอามิลลิเหมือนเดิมนะครับ จะใส่เลขหนึ่งเข้าไปข้างหน้า ประมาณนี้นะฮะ หนึ่งพันจะเท่ากับหนึ่งวินะครับทุกคน
ก็ใส่หนึ่งหน่วงไปครับ สมมติผมเอาแค่สองอันนะไม่เอาเยอะ โอเคเราเริ่มเลย ชึบปึ๊บ โอเคปึ๊บเห็นไหมอ่ามันค่อยๆไปแล้วอ่าพอมาถึง sugar ก็จะหมดแล้วประมาณนี้นะครับอ่าโอเค สมมติเอาถึง sugar แล้วก็เสกไอ้ตัวนี้มาครับ แล้วก็ดึงขึ้นไปประมาณนี้นะปัด ประมาณนี้ครับ ตรงนี้อ่าปรับเวลาเป็นพันห้าส่วนตรงนี้อ่ะเป็นหนึ่งใส่หนึ่งเข้าไปเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ โอเคสักว่าปึ๊บ แล้วก็รอครับปึ๊บอ่าเห็นไหมก็คือได้แล้วนะ ที่เหลือก็คือเราไม่จำเป็นต้องเข้าเกมเลยนะ เห็นไหมมันจะวนมาซื้อให้เราเรื่อยๆเลยนะ เป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ แถมตอนเนี้ยอ่าอันนี้คือผมปิดไปแล้วนะครับ ผมปิดไปแล้วใช่ไหมอ่าสมมติผ่านไปสัก ยี่สิบสี่ชั่วโมงผมกลับมาดูอีกทีปึ๊บผมกดเข้าไปใช่ไหมผมก็มาหน้าอุปกรณ์ อ่าเห็นไหมแล้วเราก็กดเข้าไปแรกเลย นะครับ จากนี้เห็นไหมเกมไม่หลุดครับ แถมเราเนี่ยมีโอกาสได้ของพวกนี้อีกด้วยนะ ถ้ามันมาขายบอกเลยชิลมากนะครับผม โอเคเราหยุด ถ้าคุณจะทำของอ่าไอตัวนู้นใช่ไหมอีกอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดู ทางนู้นอ่ะ คือซื้อพวกสปริงเกอร์พวกอะไรก็เหมือนเหมือนกันเลยครับผม ทำเหมือนกันเลยอย่างที่ผมสอนไปนะ ใครที่ดูไม่เข้าใจไงก็เอ่อดูดูตามไทม์ไลน์ที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมเองก็เพิ่งมาทำใหม่เหมือนกันนะครับทำได้แน่นอนทุกคนนะครับ เพราะว่าขนาดผมเนี่ยที่ทำไม่เป็นก็ยังทำเป็นนะโอเค เรามาทำตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็กดตรงนี้ ขึ้น quest อ่าแล้วเราก็เลื่อนลงไปสุดท้ายครับแต่ตรงนี้ต้องต้องปรับใหม่นิดนึงนะ หรือว่าไม่ต้องปรับอ่ะ อ่าต้องปรับใหม่ต้องปรับใหม่ ตรงนี้อาจจะต้องเคลื่อนย้ายปุ่มนะครับ เคลื่อนย้ายปุ่มเคลื่อนย้ายปุ่มนิดนึงครับ ไม่เยอะไม่เยอะ มานี้ครับอ่ะลองใหม่ดู ชึบชึบชึบอ่าเห็นไหมอ่าเห็นไหมบอกแล้วครับ มันจะชิลมากเลย อันนี้เราก็กำหนดได้ว่าเราอยากได้ถึงอันไหนนะ lollipop อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้นะครับ หรือว่าเราไม่อยากซื้อ lollipop ใช่ไหมเรามาเริ่มเริ่มที่ harvest tool ก็ได้นะครับ แต่เราต้องลิงก์ให้มันอ่าประมาณนี้ครับ แล้วก็กดไปครับ มันจะซื้อให้แต่อันนี้มันไม่มีตังค์นะทุกคน ก็เลยซื้อไม่ได้ โอเค เห็นไหมแล้วก็มันจะกลับมาที่ harvest อ่า เห็นไหม เออ อ่ะสมมติตั้งให้มันตรงแหละ โอ้ย <laughs> มันเด้งมาซื้อเลยทุกคน ผมไม่มีโลผมไม่มีตังค์แล้วมันก็จะเด้ง Robux อย่างนี้ แล้วก็เปิด AFK ได้หมดวันหมดคืนเลยครับทุกคน ประมาณนี้นะฮะ ถ้าใครที่อยากได้ในลิงก์จะอยู่ใต้ล่าง description เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือผมแนะนำแนะนำเป็นตัวนี้นะครับก็คือ เอ็ม วี พี นะครับ เพราะว่ามันเนี่ยสเปคโหดมากทุกคนดูดิ เออ นะฮะ สเปคคือแบบโหดมากนะครับทุกคน แล้วก็ใครที่ชอบยังไงเนี่ยก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ใส่โค้ดของผมได้ด้วยนะครับ ทุกคนเพื่อจะได้ส่วนลดนะครับเพื่อนๆ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากได้ก็เข้าลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ หรือว่าใครที่อ่าไม่รู้ว่าทำยังไง หรือว่าใช้ไงก็จะทิ้งกลุ่มไว้ให้ทุกคนไปดูนะครับนี่ครับประมาณนี้นะฮะทุกคนก็เข้ามาที่รหัสแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็กรอกรหัสแลกเปลี่ยนโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย